วัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผม First นะฮะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม The Sims สี่ นะครับผม part นี้ก็เป็น part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้กัน <laughs> เล่นจนลืมไปแล้วฮะว่าเตยเล่นอยู่ part ที่เท่าไหร่แล้ว จาก part ที่แล้วนะครับผมที่เราจัดงานวันเกิดให้กับน้องเคลลี่กัน ตอนนี้ก็คือเคลลี่เหรอ เคลลี่นะฮะ ก็โตแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านี่เรามีเตียงสองชั้นแล้วนะฮะ ซึ่งแบบเรามองจากมุมนี้เราเห็นเลยว่ามันติดเพดานนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันเรื่องเตียงอาจจะเอาเป็นเตียงชั้นเดียวดีกว่าเนาะมันน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ part นี้คือน้องโตเป็นวัยรุ่นแล้วด้วยนะครับ ผมอยากให้น้องทำตามความฝันตัวเองก็คือการเป็นจิตรกรน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะซื้อแท่นวาดรูปให้น้องแล้วกัน ผมไม่รู้นะครับว่าวัยรุ่นแบบยังใช้นี้ได้หรือเปล่านะไปที่วาดรูปแบบนี้นะครับผมปกติผมเล่นก็คือเป็นตอนนี้เลยอะตอนโตเลยนะครับเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะฮะชึบน้องนอนเต็มอิ่มหรือยังนอนในครึ่งเดียวครับ วันนี้ต้องไปเรียนด้วยฮะแต่การบ้านยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวเราต้องทำการบ้านก่อนแล้วกัน คุณแม่กับคุณพ่อเริ่มมีพุงออกแล้วฮะ เราต้องพาไปวิ่งหน่อยแล้วป่ะเนี่ย ดูดิทุกคนคุณแม่เริ่มพุงออกแล้วครับ กินเยอะไปหน่อยฮะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปวิ่งนะฮะคาเมโลทำ quest ประจำวันหรือยังวันนี้ อ๋อหยุดด้วย โอเค หยุดแจ๋วเลย ตื่นนอนเสร็จก็ไปวิ่งนะครับ เออเออเราสามารถวาดได้นะผู้ชม แต่ตอนนี้ก็คือน้องเครียดเกินไปครับ ก็เลยยังวาดไม่ได้นะอาจต้องหาความสนุกให้น้องนะครับทำการบ้านมันเครียดใช่ไหมล่ะ ยากอะสิ ดูดิฮะ น้องโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับผม เดี๋ยวให้ดูหน้าน้องใกล้ๆดักนี่นะฮะ เคลลี่จากหนุ่มน้อยในวันนั้นตอนนี้สู่การเป็นวัยรุ่นแล้ว จะบอกว่าโตเร็วมากเลยนะ คือเพดานแบบนี้ถ้ามันเป็นแบบเด็กวัยกำลังซนอ่ะ มันก็คือมันยังแบบเดินแล้วมันอาจจะหัวหัวเกือบชนนะครับผม แต่แบบพอเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บมันขึ้นไปลำบากแล้วก็ลงลำบากด้วยเนาะ ดังนั้นของเคียร่าผมอาจจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวรอน้องโตก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเปลี่ยนเนาะ นี่ทุกคนแล้วมุมนี้คือแบบวิวสวยมากครับบ้านเรา เห็นปะ เห็นด้านข้างของบ้านนะครับ สวยสุดๆ ได้อารมณ์ศิลปินสุดๆครับผม ตรงนี้ เป็นห้องที่เรียกได้ว่าสร้างมาแบบฟุกๆนะฮะ <laughs> จากการที่ห้องน้องเล็กนะครับผม นี่ภาพวาดแรกของเคลลี่นะครับขายได้ราคา เจ็ดสิบสี่ เหรียญเราเก็บไว้ดีกว่าไหม ใส่กรอบไว้ไหม <laughs> เออใส่กรอบไว้เลยคุณภาพแย่ด้วย เป็นภาพแรกของเขาฮะ เราจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระทึก เอาไว้อยู่ข้างฝาบ้านครับผม อ่ะ นี่เลย น่ารักดีนะ อาจจะเป็นภาพที่ไม่ได้สวยขนาดที่แบบเป็นศิลปินนะครับ แต่เป็นภาพแรกของชีวิตดังนั้นต้องเก็บไว้นะครับผม เป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับ แต่พอรู้ว่าน้องโตเร็วอย่างเงี้ยนะครับผมก็คิดถึงเรื่องในอนาคตเนาะว่าแบบว่าถ้าวันหนึ่งน้องมีแฟนแล้วแบบมีคู่อะไรเงี้ยเราควรจะทำยังไงต่อนะครับ เราควรสร้างบ้านแยกแบบในที่ดินเดียวกัน หรือว่าควรให้น้องออกไปใช้ชีวิตเลย อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันละกันเราก็จริงๆเราแตกเป็นแบบ part ซีรีส์ย่อยได้อีกเยอะเลยนะครับ The Sims เนี่ยเนาะเอ๊ะทำไมชุดอาบน้ำคาเมโลมันแปลกๆวะ มันเป็นเสื้อกล้ามหรือเสื้ออะไรวะเนี่ยทุกคน ผมคิดไปเองปะอาจจะคิดไปเองนะฮะ เขาคงไม่ได้เอาเสื้ออารีนามาใส่หรอกมั้งใช่ไหม ใช่ไหมนะเดี๋ยวผมขอดูชุดหน่อยว่าน้องมีกล้ามหรือเปล่าตอนนี้ชัดเจนครับตอนนี้น้องยังไม่มีกล้ามเลยพุงล้วนๆเลยวิ่งเลยวันนี้เราจะให้น้องไปวิ่งเต็มที่มากเอาให้น้ำหนักลดคุณผู้ชมว่าพันเราจะลดน้ำหนักคาเมโลกับอารีนาได้ไหมก็อาจจะได้เนาะอาจจะนะเพราะเราก็พยายามลดหลาย part แล้วเนาะมันไม่ได้จริงนะทุกคนมันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้เลยนะถือว่าพุงลดอยู่ไหมน่าจะลดอยู่นะเออได้อยู่สุดยอดการลดน้ำหนักปีนข้าวไปด้วยวิ่งไปด้วยลดน้ำหนักแบบไหนฮะถือข้าวไปด้วยวิ่งไปด้วยฮะ <laughs> ไม่อยู่จริงนะเราจะลงมาเนี่ยวันนี้น้ำหนักอะถือของกินไปด้วยแล้วก็วิ่งไปด้วยฮะไปแล้วน่ารักดีครับผมไปแล้วฮะวิ่งเข้าไปกินในป่าอะไรครับเนี่ยผมรู้แล้วทำไมน้ำหนักน้องไม่ลดน้องวิ่งแป๊บเดียวแล้วน้องก็ลอยเหาะเอาฮะไปวิ่งต่อเลย ขับมากินอีกแล้วมันจะผอมตอนไหนเนี่ย เป็นหัวหน้าเชฟแล้วแบบว่ามันก็ต้องแบบมีความเป็นเชฟหน่อยใช่ไหมทุกคนน้องก็จะมีพุงอะไรอย่างงี้ปะไม่เกี่ยวนะเป็นเชฟก็ผอมได้นะครับถ้าแบบเราออกกำลังกายเนาะคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะฮะออกไปวิ่งออกไปใช้ชีวิตกันบ้างนะครับดูแลตัวเองนะครับผมสิ้นปีละ อ่าตอนนี้เคลลี่เลิกเรียนแล้วครับเราไปดูเคลลี่กันหน่อยมาแล้วพี่น้องกลับมาบ้านแล้วโหทุกคนง่วงนอนสุดๆไปไปไปก่อนโอ้เราสามารถแลกของรางวัลได้เนี่ยตอนนี้เรามีแต้มอยู่ สองพันหนึ่ง ครับโหแลกได้เยอะเลยนี่หว่าอุปนิสัยเราอิ่มทิพย์ โอ้ไม่ต้องทานอาหารอีกเลยไม่มีวันง่วง หนึ่งหมื่น แต้มครับโคตรโกงอ่ะคนอุปนิสัยพวกเนี้ยเออเราเก็บไว้แลกพวกนี้ดีกว่ามันโกงดีฮะอุ้ยอันนี้ก็ดีนะเนี่ยทุกคนสามารถลดค่าจ่ายภายในครัวเรือนได้ฮะ สองพัน แต้มอ่ะเราเก็บไว้ก่อนผมขออันโกงๆก่อนแล้วกันนะครับโอเคฮะเคลลี่ตื่นแล้วครับแล้วก็ผมได้บอกให้เคลลี่เออลาพักร้อนไปนะฮะก็คือหยุดเรียนนั่นแหละมันจะมีหยุดเรียนได้ทั้งหมดสามวันนะครับอาจจะเป็นปิดเทอมของในซิมเนาะประมาณนั้นแล้วก็เราจะมาพัฒนาเรื่องการวาดภาพอะไรอย่างนี้นะครับส่วนน้องก็คือผมอยากให้น้องไปเรียนอยู่นะฮะโอเคน้องก็ตื่นแล้วเหมือนกันตื่นตอนตีสองครับบ้านนี้ไม่หลับไม่นอนกันจริงๆเวลาชีวิตพังกันหมดแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราให้น้องทำการบ้านนะโอเคเดี๋ยวเรามาวาดภาพเดี๋ยวทุกคนเอาเป็นแบบภาพแบบคลาสสิกนี้แล้วกันนี่เอาละฮะจิตรกรน้อยของเราเริ่มรังสรรค์ภาพแล้วครับผมคุณพ่อก็เป็นพ่อครัวส่วนลูกก็เป็นจิตรกรแสดงว่าได้ทางพ่อมาเต็มๆเลยเนี่ยโอเคทักษะการวาดของเคลลี่เป็นเลเวลสองแล้วฮะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปดีกว่าว่าเราจะขายได้ราคาดีไหม <laughs> นี่ไงเราได้ค่าปณิธานด้วยนะครับเราต้องวาดทั้งหมดห้าภาพเนาะแล้วก็ต้องวาดภาพจากแรงบันดาลใจทั้งหมดสามภาพอันนี้เราต้องรออารมณ์น้องนะครับเราจะได้เหรียญตรงนี้ด้วยนะ อ่านี่ไงว่าเคลลี่ชอบการเป็นจิตรกรรมหรือเปล่าชอบครับ ตามปณิธานเลยถ้าเราบอกไม่ชอบจะตลกเกินนะขายได้หนึ่งร้อยสิบแปดเหรียญกำไรสิบแปดเหรียญอ่ะดีกว่าไม่ได้กำไรเลยอาบน้ำหน่อยครับสามวันนี้เราจะฝึกให้เคลลี่เขาเป็นนักวาดภาพเลยนะฮะอ่ะไปอีกหนึ่งร้อยเหรียญครับไปต่อครับผมอ่าขึ้นเป็นเลเวลสามอย่างรวดเร็วเนี่ยเรามีแรงบันดาลใจแล้วได้แล้วหนึ่งครั้งนะครับโอเคภาพที่สี่ฮะรอบนี้ขายได้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเหรียญแล้วเห็นไหมทุกคนกำไรแบบขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะได้เวลาทำเงินครับผม <laughs> ชีวิตมามาอีกสักรูปหนึ่งนี่ไงเราแบ่งได้แล้วนะว่าจะเป็นรูปแบบคลาสสิกประชานิยมแล้วก็เป็นแบบภาพถ่ายอ้างอิง ไหนลองแบบเป็นประชานิยมดิ เรียกได้ว่าเริ่มเป็นการแจ้งเกิดของเคลลี่แล้วนะครับต่อวงการศิลปะของโลกแห่งซิมนี่ขายได้ร้อยแปดสิบแปดเหรียญฮะเป็นไงมีแต่กำไรแล้วก็ภาพสุดท้ายครับ quest เราเสร็จแล้วนี่เป้าหมายปฏิทานสำเร็จแล้วนะฮะต่อไปก็บรรลุทักษะสี่นะครับแล้วก็ขายภาพทั้งหมดสามรูปวาดภาพตามอารมณ์ทั้งหมดสามครั้งนะฮะถือว่าเขามาทางนี้จริงๆนะตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเขาเกิดมาคือแบบเขาก็ชอบแบบทางศิลปะอยู่แล้วเนาะแล้วโตมาก็ยังชอบอีกโอ้โหนี่มันเกิดมาเพื่อเป็นจิตรกรชัดๆเสร็จเรียบร้อยครับทักษะขึ้นไปเลเวลสี่แล้วนะแล้วคุณแม่ล่ะคุณแม่เป็นไงบ้างตอนนี้คุณแม่รู้สึกกระปรี้กระเป๋ามากกินข้าวอยู่นะครับตอนนี้คุณพ่อก็กลับมาแล้วอ๋อคุณพ่อต้องไปทำงานอีกห้าชั่วโมงเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่กินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมจะให้คุณแม่ไปนั่งเขียนนิยายต่อนะฮะตอนนี้อารีนาเราก็สามารถเขียนได้แบบหลายรูปแบบแล้วนะมีทั้งเรื่องสั้นการออกกำลังกายการเขียนอ้างอิงจากเรื่องจริงจินตนิมิตนะครับบทภาพยนตร์บทกวีโหเขียนได้หลายเรื่องละจินตนิมิตคืออะไรอ่ะอ๋อเป็นแบบแนวพวกมังงะอะไรอย่างงี้ป่ะน่าใช่นะครับอาจจะลองเขียนดูอาจจะเป็นแนวนะครับนี่คุณพ่อมาดูลูกวาดรูปอธิบายรูปให้พ่อฟังหน่อยฮะมันคือความสวยงามครับคุณพ่อของแบบนี้ไม่ต้องใช้จิตใจในการเข้าไปหา วาดรูปเสร็จแล้วรอบนี้ขายได้ทั้งหมดสองร้อยเหรียญครับเดี๋ยวต่อไปเราจะเก็บงานแต่แบบมันยอดเยี่ยมนะแบบผลงานชิ้นโบแดงอะไรเงี้ยเราจะเก็บไว้นะฮะ แล้วก็มาเทียบกับภาพแรกที่น้องเพิ่งฝึกวาดเราเลือกการวาดภาพได้เพิ่มอีกนะครับมีการวาดภาพแบบสัจนิยมแล้วก็เป็นวาดภาพนามธรรมนะฮะเอาเป็นแบบสัจนิยมได้ยังหนึ่งร้อยเหรียญจัดไป เอาอีกแล้วเหรอไฟไหม้ฮะ หนีเร็ว โอ้โห คุณแม่มาดับไฟให้ น่ารักอ่ะ ได้เงินอีกพันเจ็ดฮะ โอ้โหเคาน์เตอร์เราไหม้ไปสามอัน โอ้โห หมดตูดจากสี่พันเหลือเจ็ดสิบสองเหรียญทำให้ดูเราสลบไปแล้วนะครับหลังจากการที่ไฟไหม้ไปแล้วก็เคลลี่กลับมาวาดภาพต่อเดี๋ยวมาดูภาพกันหน่อยเดี๋ยวนี่ว่าเป็นถนนนะครับพอขอกำไรหน่อยลูกพี่ขอกำไรหน่อยนะน้องตอนนี้คือเงินจาก สี่พันเจ็ดร้อย โอ้โหเสียดายตังค์จัดทุกคนครับหรือว่าเราควรซื้อเครื่องดูดควันจริงๆฮะอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้แบบรถไฟไหม้ได้นะครับเพราะว่าบ้านเราไม่มีเครื่องดูดควันเนาะ โอ้ ภาพวิวครับสวยเนี่ยอันนี้มันเป็นวิวภูเขาแล้วก็มีเป็นแอ่งน้ำนะครับมีต้นไม้ด้วยโหสวยอะเอาละง่วงมากเลยตอนนี้พลังงานจะหมดแล้วฮะนิดเดียวนิดเดียวจะเสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้วครับขายได้สามร้อยไป แล้วก็นอนพักครับผมน้องเขาอาจจะไม่ได้วาดภาพอะไรมากมายนะแต่คือน้องเขาก็แบบวาดแล้วก็ขายแล้วก็ทำเงินให้กับเรามันดูแย่อย่างทุกคนก็ในอนาคตน้องเขาน่าจะเป็นจิตรกรที่ดีนะครับ ส่วนน้องคนเล็กของเราก็เรายังไม่รู้นะว่าน้องก็จะชอบไปทางแนวไหนเนาะแต่น้องเขาเป็นคนพูดเก่งนะครับอาจจะไปเล่นแบบทางเชิงเป็นตลกนี้หรือเปล่าหรือเป็นนักพูดอย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็ลองแล้วแต่ความชอบของน้องเขาด้วยเนาะงั้นเดี๋ยว part นี้เราปิดไปกับน้องเคียร่าแล้วกันนะครับผมเจอกันอีกที part หน้านะครับผมบ๊ายบายฮะ